สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบท่านอนทั้งหมดเลยนะคะ คลิปนี้มีแค่หกท่าเท่านั้นนะคะ แต่เราจะทำกันทั้งหมด สอง รอบ ท่าละ สี่สิบ วินาที พัก สิบ วินาทีสั้นๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมีท่า วอร์มอัพ แล้วก็ คูลดาวน์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ยังไงถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเตรียมตัว วอร์มอัพ กันได้เลยค่ะ วางมือและขาเป็นท่าโต๊ะแบบนี้นะคะ หายใจเข้าหย่อนสะดือลงที่พื้น ตามองเพดานนะคะ หายใจออก โก่งหลังไปบนเพดาน ชูมือซ้ายขึ้นบนเพดานนะคะ และโน้มตัวไปด้านขวาเล็กน้อย จะช่วยยืดท้องด้านข้างของเรานะคะ หายใจเข้าชูมือขวาขึ้นไปบนเพดานนะคะ และโน้มตัวไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย ต่อไปนะคะ นอนหงายลงกับพื้นได้เลยค่ะ อยู่ในท่าเดดบักนะคะ หย่อนมือและขาฝั่งตรงกันข้ามกันลงไปเกือบแตะพื้น มือและขาฝั่งตรงกันข้ามกันแบบนี้เลยค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็นท่า Russian Twist นะคะ บิดลำตัวไปด้านซ้ายแบบนี้ ด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้นะคะ ท่านี้เนี่ยจะได้ท้องด้านข้างเต็มๆเลยนะคะ บิดเฉพาะลำตัวไปเยอะๆ แล้วจะฟีลหน้าท้องด้านข้างมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ต้องหันซ้ายหันขวาแบบนี้นะคะ มองตรงไปด้านหน้าบิดเฉพาะลำตัว ท่านี้เนี่ยยิ่งเราเอนตัวลงไปด้านหลังจะเพิ่มความ challenge หรือความยากขึ้นนั่นเองนะคะ พักแป๊บเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นท่า Scissor Crunch เตรียมตัวนอนหงายได้เลย มือรองไว้มือมือวางไว้ใต้ศีรษะแบบนี้นะคะ ยกสะบักขึ้นเล็กน้อย และเตะสลับไขว้ขาแบบนี้เลยค่ะ ดีมากทุกคนท่าต่อไปนะคะยังคงอยู่ในท่านอนหงายอยู่นะคะนอนราบลงไปกับพื้นเลยละยกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ หย่อนปลายเท้าลงไปที่พื้น และยกขึ้นมานะคะอย่าลืมนะคะหน้าท้องเราต้องทำงานเกร็งหน้าท้องเอาไว้ หลังล่างติดพื้นนะคะ แล้วเราหย่อนขาลงเนี่ยเราจะไม่ปล่อยลงไปเลยแบบนี้ เราต้องเกร็งหน้าท้องไว้เกร็งสู้ไว้นะคะ เรียบร้อยนะคะท่าต่อไปจะเป็น double crunch รวมกับท่าเมื่อกี้ leg drop นะคะ crunch สองที่ หนึ่ง สอง และ drop ขาลงแบบนี้นะคะขาค้างไว้ crunch สองที่ หนึ่ง สองและ drop ส้นเท้าลงนะคะ ยกสะบักขึ้นหายใจออก drop ส้นเท้าลงที่พื้นค่ะเกร็งหน้าท้องเอาไว้ ท่าต่อไปนะคะขอเป็น plank toe taps กับ knee to elbow ค่ะ เซตใน plank position เลย มือแตะปลายเท้าฝั่งตรงกันข้ามนะคะตามด้วยแทงเข่าไปที่ศอกฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ใครแตะไม่ถึงปลายเท้าอาจจะแตะแค่หน้าแข้งได้นะคะ มือแตะปลายเท้าหรือหน้าแข้งฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ศอกแตะเข่ากดก้นลงเล็กน้อยนะคะไม่ก้นโหนกแบบนี้หลังไม่โก่งนะคะ เป็นท่าสุดท้ายของเซตแรกแล้วนะคะโมขอเป็น elbow plank ค่ะสู้ๆทุกคน ตัวเป็นไม้กระดานแบบนี้เลยนะคะหายใจเข้าออกตลอดเวลา เกร็งหน้าท้องเอาไว้ค่ะทุกคน สิบวินาทีสุดท้ายทุกคนสู้ๆ จบไปแล้วนะคะอย่างรวดเร็วสำหรับรอบแรกตอนนี้เราพักจิบน้ำกันก่อนได้นะคะเช็ดเหงื่อจิบน้ำได้แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่รอบสองนะคะหกท่าเหมือนเดิมเลย เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆวันนี้บริหารหน้าท้อง แบบนอนนะคะสิบห้านาทีเท่านั้นทำได้ทุกวันเลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะคะนั่ง ลงกับพื้นนะคะ Russian Twist มองตรงไปด้านหน้านะคะบิดไปด้านซ้ายและด้านขวาเยอะๆโดนท้องด้านข้างมากๆค่ะ พักแป๊บเดียวนะคะ และนอนลงหงายลงไปเลยนะคะต่อด้วยท่า Scissor Crunch มือรองใต้ศีรษะนะคะเตะสลับไปมาแบบนี้ ยกสะบักเล็กน้อยค่ะ ใครไม่ไหวนะคะสามารถวางศีรษะลงได้และทำแค่ขาของเราได้นะคะ แต่อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ ยกขึ้นมาต่อเลย หน้าท้องนะคะร้อนมากตอนนี้ ท่าต่อไปนะคะยังคงเป็นท่านอนหงายอยู่นะคะ Single leg drop ค่ะ หลังล่างติดพื้นนะคะ ส้นเท้าเกือบถึงพื้น ยกขึ้นมาอย่าลืม หน้าท้องจะต้องทำงานนะคะ เกร็งหน้าท้องเอาไว้ เกร็งสู้ไว้นะคะ มือแนบข้างลำตัวแบบนี้เลยค่ะ ไม่กลั้นหายใจนะคะ ท่าต่อไปนะคะจะเป็น double crunch ผสมกับท่าเมื่อกี้เลย leg drop ยกเข่าขึ้นแบบนี้นะคะ double crunch หนึ่ง สอง และ drop ขาลงนะคะ ครั้งสุดท้าย เยี่ยมมากค่ะทุกคน ท่าต่อไปนะคะ เตรียมตัวอยู่ใน plank position เลยค่ะ มือแตะปลายเท้าฝั่งตรงกันข้ามนะคะ และตามด้วยเข่าแตะศอกฝั่งตรงกันข้ามค่ะ แตะปลายเท้าฝั่งตรงกันข้ามไม่ถึงแค่หน้าแข้งได้นะคะ เข่าแตะศอกฝั่งตรงกันข้ามกดก้นลงด้วยนะคะ ไม่แอนหลังและไม่โค้งหลังแบบนี้นะคะ พักแป๊บเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นท่าสุดท้ายของเราแล้ว ขอ plank ค้างไว้ สี่สิบ วินาทีเท่านั้น ไปเลยค่ะ elbow plank ทำตัวตรงเป็นไม้กระดานแบบนี้นะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา ดึงหน้าท้องแกนกลางลำตัวไว้ ใครที่เริ่มรู้สึกว่าล้าหรือว่าไม่ไหวนะคะ อนุญาตให้วางเข่าแบบนี้ได้ แต่ถ้าใครไหวนะคะ ต่อเลยค่ะยาวๆเยี่ยมมากทุกคน เตรียมตัวนะคะ เซตอยู่ในท่างู คูลดาวน์มาแล้วนะคะ หรือท่าโคบราแบบนี้ ใช้แขนดันลำตัวของเราขึ้นมา ย ยหน้าขึ้นด้านบนนะคะ ไม่ต้องดันแขนเยอะจนเกินไปจะรู้สึกว่าเจ็บหลังล่างนะคะทำเท่าที่ไหว อาจจะแค่ประมาณนี้นะคะหน้าท้องเราก็รู้สึกยืดได้เหมือนกันแล้วนะคะ สำหรับใครที่อาจจะยังยืดหยุ่นไม่ดีนะคะ วางมือเนี่ยเหนือหัวไหล่ได้เล็กน้อยนะคะจะทำให้ง่ายขึ้น แบบนี้ค่ะ เตรียมตัวนะคะท่าต่อไป ยืดท้องด้านข้างนะคะ ค้างเอาไว้นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆค่ะ ตามด้วยชูมือขวาขึ้นข้างบนและโน้มตัวไปด้านซ้ายนะคะ วันนี้นะคะเป็นท่าออกกำลังกายท่าแบบท่านอนเท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากๆสามารถฝึกได้ทุกวันเลยนะคะยังไงก็อยากให้ไปลองกันดูค่ะ ต่อไปนะคะจะเรียกว่าท่าอูฐนะคะท่านี้เดี๋ยวมี option ให้อูฐหรือว่า camel นั่นเองนะคะ สำหรับใครที่อาจจะยังยืดหยุ่นไม่ดีนะคะให้ตั้งขาแบบนี้แทนที่จะวางแนบลงไปแบบนี้นะคะ ตั้งขาแบบนี้ ตามด้วยมือจับข้อเท้า และปล่อยศีรษะลงไปนะคะ ไม่ห่อไหล่แบบนี้นะคะเปิดไหล่เอาไว้ ส่วนใครไหว วางเท้าแนบลงกับพื้นได้เลยนะคะ ตอนที่เราออกจากท่าเนี่ย ให้พยุงหลังขึ้นมาแบบนี้นะคะจะได้ไม่ ไม่เป็นการออกจากท่าเร็วเกินไปนะคะส่วนท่าสุดท้ายของเรานะคะ Child Pose ค่ะ นั่งบนส้นเท้าได้เลย ก้มตัวไปด้านหน้ายืดมือไปไกลๆนะคะหายใจเข้าออกค่ะท่าสุดท้ายแล้ว เยี่ยมมากค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะกับ สิบห้า นาทีบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องแบบนอนของเรานะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่เลือกออกกำลังกายด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย